เปิดภาพล่าสุดน้องแอบิเกล ทายาทหมื่นล้าน ชมพู่น็อต ดูเริ่มโตเป็นสาว ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกคนมาเปิดภาพล่าสุดน้องแอบิเกล ทายาทหมื่นล้าน ชมพู่อารยาน็อต ถ่ายรูปรับวันวาเลนไทน์เริ่มโตเป็นสาว เรียกได้ว่าทำเอ็นดูกันทั้งโซเชียล เมื่อนักแสดงพิธีกรดังชมพู่อารยา นั่นได้คลอดลูกสาวน้องแอบิเกล ทายาทหมื่นล้านคนที่สาม ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ต ที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย และปัจจุบันน็อตวิศรุตได้แต่งงานกับชมพู่อารยา และมีโซ่ทองคล้องใจเป็นทายาทหมื่นล้านสามคน โดยตั้งชื่อว่า น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล ต้องบอกเลยว่า ล่าสุดเราจะพาทุกท่านเปิดภาพล่าสุดน้องแอบิเกล ทายาทหมื่นล้าน ชมพู่อารยา น็อต ถ่ายรูปรับวาเลนไทน์เริ่มโตเป็นสาว โดยชมพู่อารยานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy Valentine Day ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาชมในความน่ารักน่าเอ็นดูอย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ